เก็บเห็ดฟางยังไงให้อยู่ได้นานโดยที่ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้วัตถุกันเสียเคยไหมคะที่เราไปตลาดแล้วซื้อแบบเพลินไปหน่อยเนาะเพราะเวลาที่เราซื้อเพลินเราก็จะมักเสียดายเช่นกันเพราะจะทำให้กินไม่ทันและต้องบอกเลยนะคะว่าเห็ดฟางเป็นอาหารที่เสียไวมากๆถ้าเราซื้อมาแล้วใส่ตู้เย็นเลยยังไม่ข้ามวันเลยเป็นน้ำดำกินไม่ได้นะคะสุดท้ายเสียดายมากๆเลยวันนี้ก็เลยไปคิดค้นวิธีเก็บรักษาเห็ดฟางให้อยู่ได้นานนะคะวันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีทำของเรานั้นจะเป็นยังไงกันบ้างซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด2วิธีนะคะก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามความสะดวกของแต่ละคนได้เลยนี่นะคะทุกคนเห็ดฟางที่เราซื้อมาก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะก็ วิธีแรกนะคะที่เราจะเก็บกันนั่นก็คือวันนี้ถ้าซื้อเห็ดฟางมาแล้วยังไม่ได้ทำอาหารก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะแค่ใส่กล่องไว้นะคะ แค่ใส่กล่องเนาะ ยังไม่ต้องล้างยังไม่ต้องเอาพวกเศษอะไรออกนะคะก็คือใส่กล่องไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดกล่องนะคะปิดฝากล่องเลย แล้วก็ไปแช่ฟรีซไว้นะคะจะกินค่อยเอาออกมาละลาย และสำหรับวิธีที่2ที่เราจะทำกันวันนี้นะคะเราก็มาเอา เศษดำๆที่ติดออกก่อนนะ คืออันนี้เอาออกให้หมดเลยนะ ถ้าชอบแบบชิ้นเล็กหน่อยก็ผ่าครึ่งก่อนหรือจะผ่ากี่ชิ้นก็ได้ตามที่เราชอบนะ ก็ผ่าไปเลย เอาออกให้หมดเลยนะคะ ที่เป็นดำๆก็จะเป็นเฟืองอะไรพวกนี้เนาะ นี่ก็ผ่าไปเลยเอาเศษดินออกแล้วก็นำมาล้างนะคะ นำมาล้างให้สะอาดเลยนะ อันนี้ก็ล้างสัก3น้ำแล้วกันเนาะเพื่อให้คราบดินนะคะคราบสกปรกที่ติดอยู่กับเห็ดออกให้หมดเนาะ ล้างสัก3น้ำก็พอแล้วก็เอาขึ้นนะคะ เอาขึ้นให้หมดเลย นี่ก็ได้เห็ดฟางแล้วหน้าตาประมาณนี้ จากนั้นเราก็นำกระทะนะคะ หรือหม้อก็ได้เอามาต้มน้ำให้เดือด หลังจากที่น้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะ แล้วก็ต้มสัก 5 นาทีนะ ใส่ให้หมดเลยนะ อันนี้น้ำไม่ท่วมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคนค่ะ เห็นไหมเวลาที่เราใส่เห็ดลงไปแล้วนะ น้ำที่อยู่ในเห็ดก็จะออกมา ตอนนี้เห็ดของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ สังเกตนะคะว่าจะมีทั้งความดำของน้ำแล้วก็ฟองแบบเยอะมากนะคะ อันนี้ถ้าจะให้ดีก็แนะนำให้ต้มแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปทำอาหารก็ดีนะสำหรับนุ้ยว่าเพราะว่าเห็ดอ่ะมันเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างมีสารเคมีเยอะเหมือนกัน เพราะว่าตามหลักจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่สามารถที่จะมีอายุอยู่ได้นานนะคะ แต่เพื่อการตลาดหรืออะไรบางอย่างนะคะ เขาต้องทำให้เห็ดอ่ะอยู่ได้นานที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็ต้องพึ่งสารเคมีนะคะ ก็ดูเนาะว่าความดำนะคะ แล้วก็เป็นฟองเยอะมากนะคะ อันนี้เราก็นำไปเทก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเทกันก่อน นี่นะคะทุกคนก่อนที่เราจะเทน้ำร้อนลงไปก็เปิดน้ำเย็นก่อนนะคะ แล้วก็เทเห็ดลงไป ล้างก่อนนะ อันนี้ก็จะช่วยให้เขาเย็นไวนะคะ แล้วก็เวลาที่เราล้างอ่ะ พวกฟองน้ำดำอะไรพวกเนี้ยก็จะออกไปด้วยเนาะหลังจากนั้นเราก็นำมาใส่กล่องไว้นะ นำมาใส่กล่อง นี่ก็ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ปิดฝานะ ปิดฝาแล้วนำไปแช่ฟรีซไว้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ เราก็จะนำไปแช่ฟรีซทั้งสองแบบเลยนะคะ ทุกคนคะ วันนี้เรามาดูเห็ดกันดีกว่าที่เราเก็บไว้เนาะว่าหน้าตาจะออกมาอย่างไรกันดี หูยมีความสดมากนะคะ อันนี้เราแช่ช่องฟรีซไว้เนอะ เวลาที่เราจะกินนะคะ เราก็แค่เอาออกมาละลายนะคะ แค่นี้เราก็จะได้เห็ดฟางที่สดใหม่ไว้รับประทานนะคะ อันนี้เก็บได้นานมากนะคะ ก็คือ ตามเวลาที่เราอยากเก็บเลยเนาะ คือแบบไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องแบบใช้พวกที่แบบเป็นอันตรายต่อสุขภาพเลย แต่แค่ซื้อมาแล้วเอาไปแช่ฟรีซไว้ แค่นี้ก็จะได้เห็ดนะคะ ที่สดใหม่ไว้พร้อมกินแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแรกของเราเนาะที่เราเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเราทำไว้สองแบบ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันดีกว่า อันนี้ก็ลุ้นนะคะ อันนี้เป็นแบบต้มเนาะ ถ้าซื้อมาแล้วเห็ดไม่ค่อยสดใหม่นะคะ อันนี้แนะนำให้ต้มเลยเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะกินก็เอามาละลายน้ำนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ใช้ประกอบอาหารได้เลย เพราะเราล้างทำความสะอาดหมดแล้วเนาะ ก็สำหรับเทคนิคการเก็บเห็ดฟางก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเนาะ สำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถไปประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็ได้ผลไงก็มาแชร์ให้ฟังด้วยนะคะ